อ่านี่เด้อปู ไม่ร่มเนาะ ที่เขาสิได้แม่น
บ้านอยู่ไกลอยู่จ้า
บ้าน
มาแต่หกโมงครึ่งพุ่นล่ะ ลงหน้าลงหลังก็ฮอดเที่ยงกว่าพอดี
หลงหลง
มาฮอดบ่ายหนึ่ง
อำเภออหย่าง
บ้านหนองบัวบานตำบลสุมเสาอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรจ้า
ก็เพ่ง
จ้า
ที่หนาว่าพูดจาคุณแล้ว
อยู่บ้านปู่ท่องมาจ้า มานำปู่เฮานี่ล่ะ
นี่ดอกนี่ทางคุณ
เพิ่นก็ให้โชคก็อยู่นำเพิ่นนั่นล่ะมันน้อยกว่าเพิ่นบ่นั่นเพิ่นดอกบ่เห็นหลายกว่าเพิ่น เพิ่นให้โชคนี่
อันนี้เป็นกล้วยปูบ่
กล้วยปู่เฮานี่ล่ะเพิ่นเอามา
เพิ่นเห็นตัวเลขเพิ่นไม่ถึงนะ
มานำพ่อปู่จามมื้อนี้เพิ่นสิมาอยู่นำปู่ปู่ขุนหาญสั้นไส้ ปู่ท่องมาเพิ่นสิมาอยู่พี่ เพิ่นมา
เห็นแนวทางตัวใดล่ะครับ เลขกล้วย
เลขกล้วยนี่
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดภูเป็น
อันนี้ อันนี้เบิ่งไปก็คือจังเลขหนึ่งคือจังเลขเก้าเนาะ
ปูน่ะแต่ว่า
แต่ว่า
เพิ่นมักหัน
เฮาสิ บอกเพิ่นโลดก็บ่ได้เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิตีเอาเพราะว่าตาแต่ละคนสิเห็นบ่คือกันนะจ้ะเนี่ย เนาะ เห็นบ่คือกันให้เพิ่นตีเอา เพิ่นเป็นตัวใดก็ เพิ่นตีเลขเก่งอยู่ดอก เอฟ ซี นี่ก็ตีบ่เป็นเห็นบ่หั่น
อ้าวแม่เห็นเจ็ดอยู่ใส่มาสี่มึงแน่
อยู่ไสอยู่นี่บ่อันนี้เลขเก้าต้น
เออ
แม่นปะ
เลขเก้า
เออเก้ากับเก้า
บ่ตาคนมันแต่ละคนเห็นบ่คือกันดอกจ้า
เก้าหยังล่ะ
เบิ่งเอา
ไปนำกันผู้หนึ่งถือผู้หนึ่งบ่ถือ
แม่น
หวังคนบ่คือกัน
แต่ว่าให้เบิ่งเอาแต่ละคนบ่คือกัน
มาเบิ่งหน่อยยายเจ้า ยายเจ้าใส่แว่นตา
โอ้ยแรงก็เป็นหยัง
นี่
นี่เลขหกนี่เลขห้า
อันนี้เป็น
หกห้าสอง
กล้วยกล้วยเอามาถวายเพิ่นน่ะบ่ครับ
กล้วยปู
กล้วยอยู่ในพระเขาล่ะ
หกห้าสองเนี่ย
ครับ
เลขห้ากับเลขเก้าตัวเดียวกัน
ในผ้าขาวปูนบ่
พระเขาอันเพิ่น
นี่เลขหก
อันที่ปูสันมื้อเช้า
เลขห้า
อืม
เลข
เพิ่นหกบอกเพิ่นถึงเห็นเป็นสิบหกนี่
เดี๋ยวนะ
เลขเลขห้ากับเลขเก้าตัวเดียวกัน เป็นสองเก้าสองหกเนี่ย
อืม
กล้วยปูนล่ะ
กล้วยปูนล่ะคือผ้าขาว
เดี๋ยวผ้าขาวกล้วยปูน พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสิตีเอาดอก
ใส่สีให้มึงแน่ตัวเลขที่แม่เห็นน่ะ
เบิ่งหนึงคือเลขหกเลขหนึ่ง
อืมเป็น
ครับ
เป็นสิบหกมันสิบเก้า
ใส่ใส่อันใดเลขเก้า
นั่น
นี่บ่
อันว่าเก้ากับหกนี่อืมคือเลขเก้าไว้บัดนี้เลขเก้าแท้นี่
เก้าสอง
อืมใส่เลขสองเห็นอยู่ตรงไหนครับเลขสอง
เลขสองกันนี่เลย
อ๋อกล้วยกล้วยสองหน่วย
มันสองเก้าอ่ะมันเก้าก
ล้วยสองหน่วยเนาะ
นี่เลขหก
หกหกกับเก้าเนี่ยอันเดียวกัน
หกกับเก้าตัวเดียวกันแม่นเป็นเก้าก็ได้เป็นหกก็ได้เห็นบ่ทางนี้มันสิเป็นเก้าตัวนั้นหก
เอฟซีถามมัน เอฟซี เพิ่นเพิ่นเห็นเป็นตัวใด
พี่น้อง เอฟซี เพิ่นสิตีเอาดอกอันนี้คือแนวทางผิดถูกก็อย่าว่ากัน แนวทาง ที่ปู่ให้เฮาก็พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสิตีเอาดอกถ้าเพิ่นเห็น
อันนั้นเป็น